สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณ พลมานพนะคะ เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง การปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันค่ะ เรื่อง การปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันค่ะ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ การอยู่ร่วมกันในครอบครัว สมาชิกทุกคนจะต้องปฏิบัติตนตามข้อตกลงต่างๆ เช่น รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เหมือนนักเรียน พ่อกับแม่ให้นักเรียนกวาดขยะ นักเรียนก็ต้องกวาดขยะ คุณพ่อคุณแม่ให้นักเรียนล้างจาน นักเรียนก็ต้องช่วยล้างจานนะคะ นักเรียนต้องช่วยกันค่ะ 2. เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ 3. การจัดห้องนอนของตนเองให้เรียบร้อย เมื่อนักเรียนลุกจากที่นอนนะคะ นักเรียนก็ต้องจัดหมอนจัดผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยไปจัดอยู่นะคะ 4. ใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัด เมื่อนักเรียนใช้ไฟเสร็จแล้วก็ต้องปิดนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดน้ำนักเรียนใช้แล้วนักเรียนก็ต้องปิดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดเงินของครอบครัวด้วยนะคะ 5. ค่ะ ไม่พูดจาโกหกพ่อแม่นะคะ เมื่อนักเรียนทำอะไรผิด เมื่อผู้ปกครองถามนักเรียนก็ต้องตอบนะคะ เพราะว่าคนที่รักนักเรียนแล้วก็ให้คำปรึกษานักเรียนและช่วยนักเรียนได้มากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นห้ามโกหกนะคะ การปฏิบัติตนในห้องเรียน เมื่ออยู่ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงกติกา ระเบียบหน้าที่ต่างๆนะคะ เช่น ไม่ส่งเสียงดังในห้องเรียนนะคะ เมื่ออยู่ในห้องเรียนนักเรียนห้ามตะโกนหรือเสียงดังนะคะ เพราะเป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะ 2. เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู เมื่อคุณครูสอน นักเรียนก็ต้องฟัง เมื่อคุณครูให้งาน นักเรียนก็ต้องเขียนต้องทำนะคะ 3. เข้าแถวเคารพธงชาติอย่างเป็นระเบียบนะคะ เมื่อมีการเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้านะคะ นักเรียนห้ามที่จะไปหยอกล้อหรือว่าไปพูดคุยกับเพื่อนๆในขณะเข้าแถวนะคะ 4. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ 5. ดูแลความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนนะคะ เมื่อนักเรียน ตรงกับเวรประจำวันของนักเรียน นักเรียนก็ช่วยเพื่อนกวาดขยะตามเวรประจำวันนะคะ หรือเมื่อนักเรียนเจอขยะบริเวณโรงเรียน นักเรียนก็สามารถที่จะเก็บลงทิ้งถังขยะได้ค่ะ การปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะนะคะ สถานที่สาธารณะนะคะก็ได้แก่ ห้องสมุด สวนสาธารณะ โบราณสถาน สวนสัตว์ โรงภาพยนตร์นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องปฏิบัติกันนะคะ ก็ได้แก่รักษาความสะอาดและทิ้งขยะลงในถังขยะค่ะ 2 ค่ะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ 3. ไม่ทำความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติเช่นต้นไม้ดอกไม้นะคะ ห้ามไปเด็ดมันหรือว่าไปตัดนะคะ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันดีที่สุดค่ะ 4. ปฏิบัติตามกฎของสถานที่นั้นๆ และก็ไม่ขีดเขียนผนังอาคารสิ่งก่อสร้างนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 111 112 และ 113 นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถย้อนกลับดูคลิปวิดีโอของคุณครูด้านหน้าได้นะคะ หรือเปิดหนังสือสังคมเป็นการเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ คุณครูฝากให้นักเรียนหมั่นทบทวน และฝึกฝนการทำแบบฝึกหัดนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ